ครับวันนี้เราก็จะมาสำรวจเขากันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ สำรวจเขากัน พอดีนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ให้ข้อมูลว่าเขานะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของกำแพงเพชรนะครับ จะมีชื่อว่าเขานะครับก๊อกป๊อกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาเขาก๊อกป๊อกกันนะครับ ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ซึ่งรถเราก็จอดไว้ทางด้านล่างนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้นะครับลมขวางทางก็เลย เอาเข้ามาไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น นี่ครับ โอ้ สวยมากเลยครับ ดอกสีส้มเลย กระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวสีส้ม นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น นะครับ ทางน้ำไหลนะครับ น้ำไหลมาจาก ภูเขานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทางน้ำไหลนะครับ น้ำไหลมาจากภูเขา นะครับ เดี๋ยวจะแวะดูกันก่อนนี่ครับ นี่นะครับ ทางน้ำไหล นี่ครับ เนี่ยครับ จะไหลมาจากภูเขานะครับเพราะว่าภูเขาเนี่ยจะเป็นที่อุ้มน้ำไว้นะครับ พอภูเขาอุ้มน้ำไว้เยอะๆก็จะเป็น มีน้ำไหลออกมาเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำใสมากครับ น้ำใสมากเลย เนี่ยครับมันจะออกมาจาก บริเวณเชิงเขานะครับซึ่ง ด้านบนทางด้านหน้าเรานู่นนะครับก็จะเป็นภูเขานะครับ พอภูเขาอุ้มน้ำมาเยอะๆนะครับก็จะมี น้ำไหลนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวสีส้มเยอะเลยครับ สวยมากเลย ดอกกระเจียวสีส้ม นู่นครับเยอะเลยมี หลายดอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงโอ้มีต้นไม้ล้มทับทางด้วยครับ เราต้องอ้อมขึ้นมา ส่วนมากจะเป็นดอกสีม่วงครับ นี่ครับอันนี้เป็นดอกสีแดง ดอกกระเจียวสีแดง นี่ครับ มีหลายสีมาก ครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นธารน้ำนะครับ เป็นธารน้ำซึ่งไหลมาจาก ภูเขา วันนี้ เรายังไม่ทันได้มากางเต็นท์กันนะครับแต่ว่าเราจะมาสำรวจนะครับ สำรวจเส้นทางนะครับ ของเขานะครับชื่อว่าเขา ก๊อกป๊อกนะครับ ซึ่งเป็น ภาษาแมวภาษากะเหรี่ยงนะครับ นี่ ทางน้ำไหล ไปครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเขากันต่อนะครับ มาติดตาม เขานะครับที่เรา ค้นหานะครับ ชื่อว่าเขาก๊อกป๊อกนะครับ นี่นะครับคิดว่าน่าจะขึ้นไปว่า มีรอยขึ้นไปนะครับ รอยทางขึ้นไป นี่ครับ ค่อนข้างชันมากเลยนะครับ นู่นนะครับ ชันมากเลย นู่นนะครับด้านล่างที่เราขึ้นมานะครับนู่นเลย นะครับ นี่เพื่อน เราเจอต้นนะครับต้นกระแบกนะครับ นี่ครับต้นกระแบกที่ เอาไปผ่าเม็ดนะครับแล้วกินเนื้อในมันจะมีสองอย่างครับระหว่างกระแบกกับกระบกนะครับกระบกจะลูก แบนๆนะครับกระแบกจะลูกยาวๆนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ลูกกระแบก ครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ ครับยุงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ หน้าฝนยุงเยอะ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะมาเข้าป่านะครับมาแคมป์ป่าก็อย่าลืมนะครับเอายากันยุงมาด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ต้นนี้นะครับ เรียกว่าต้นข้าวเม่านะครับนี่ นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ยครับ เวลามันออกลูกนะครับ เวลามันออกลูกปุ๊บมันก็จะเหมือน ลูกข้าวเม่านะครับกลมๆเล็กๆนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเจอแล้วนะครับ เราก็จะ เดินกลับกันออกไปนะครับ เดินกลับออกไป ที่ รถที่เราจอดไว้นะครับ นี่นะครับ จะเห็น มีกิ่งไม้ มีต้นไผ่ขวางทางด้วยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ครับนี่ก็เป็นการสำรวจป่านะครับป่าหน้าฝน ที่พา คุณผู้ชมมาสำรวจนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับเพราะว่า น้ำไหลมาจากถ้ำนะครับเพราะว่าถ้ำภูเขานะครับก็เป็นที่อุ้มน้ำนะครับไว้อย่างดีนะครับ แล้วน้ำก็จะ ไหลนะครับไหลมาจากเขานะครับเพราะว่าอุ้มน้ำไว้ เราได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ ครับตรงนี้นะครับได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ นี่นะครับ เราเจอ ทางน้ำอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นทางน้ำนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในเขาลูกนี้นะครับ ทางน้ำจะเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวเขา นี่นะครับ ทางน้ำนี้ไหลมาจากเขานะครับ ไหลมานะครับ แล้วก็จะ มารวมกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไหลไปทางนู้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ นี่ไม่ใช่ต้นกล้วยนะครับเนี่ยที่เพื่อนเห็นนี้เรียกต้นจันผานะครับนี่ครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกล้วยนะครับ เนี่ยแต่ต้นจะเตี้ยกว่านะครับ อันนี้เรียกว่าต้น จันผานะครับ นี่นะครับ